นี่ แล้วนั่นนอกจากจะโกรธหน้าดำแล้วยังมีเอาไฮไลท์ต่อออกได้ด้วย แบบนี้ เฮ้ยยันดีเลยจัดอ่ะ เฮ้ยเขินอ่ะไอ้แก๊งหมาปลอมตัวไหนที่เรียกฉันว่าหมาปลอมอ่ะระวังนะ ระวังพวกนายจะไม่ได้อยู่สุขกันนะ โอเคปะ ถ้าอยากใช้ชีวิตกันอยู่ปกติก็ เตรียมเรียกฉันว่าพระเจ้าแห่ง Vestiny นะไหนทุกคนพูดตามฉันสิพระเจ้าแห่ง Vestiny พูดตามฉันเร็วพระเจ้าแห่ง Vestiny ให้โอกาสอีกครั้งนี้ให้โอกาสอีกครั้งนะพระเจ้าแห่ง Vestiny พอพานรอเรือสระอะ ไม่อันนั้นเรียกอะไรสระเอจอจานไม้โทสระอา พระเจ้าแล้วกันอันอื่นยาวไป ฉันว่าสงสัยแก๊งหมาปอมคงจะตกภาษาไทยแล้วมั้งเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจว่าฉันเป็นพระเจ้าแหละที่ทุกคนพิมพ์คำว่าหมาปอมกันอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นแค่ทุกคนไม่เก่งภาษาไทยใช่ไหม บอกทีว่าแค่ไม่เก่ง บอกมาเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมแค่ไม่เก่งใช่ไหมอ๋อแค่ไม่เก่งโอเค โอเคตกใจนึกว่าทุกคนคิดว่าฉันเป็นหมาปอมจริงๆนะเนี่ยโอ้โหพวกนายนี่ แกล้งกันไปเรื่อยเลยนะแกล้งกันไปเรื่อยเลย <laughs> หมาปอมอะไรก็เราไม่มีซะหน่อยนี่แล้วก็ยังมีหน้าเขินด้วย หน้าเขินนี่ไม่รู้จะได้ใช้ในโอกาสไหนวะ